สวัสดีค่ะ สาวๆที่รักการออกกำลังกายเคยสงสัยไหมคะว่า ก่อนไปยิม หรือว่าก่อนเริ่มเวทเทรนนิ่ง เราควรกินอะไรดีเพื่อให้มีแรง และเบิร์นไขมันได้ดีที่สุด วันนี้เรามี หก อาหารแนะนำที่ควรกินก่อนออกกำลังกายมาฝากกันค่ะ หนึ่ง กล้วยหอมค่ะ ผลไม้เพิ่มความฟิต ที่มีทั้งคาร์โบไฮเดรตและโพแทสเซียม ช่วยลดความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ ทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นค่ะ สอง กาแฟดำค่ะ คาเฟอีนจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ดึงไขมันส่วนเกินออกมาใช้ หรือว่าช่วยเพิ่มความอึดให้เราไม่เหนื่อยง่ายค่ะ สาม ปลาแซลมอนค่ะ มีโอเมก้าสามสูง ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ และซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แต่แนะนำให้ทานแบบต้ม นึ่ง หรือว่าย่างเท่านั้นนะคะ ห้ามทอดเด็ดขาดค่ะ สี่ ไข่ต้มค่ะ แนะนำให้ทานสักสองฟอง ก่อนออกกำลังกายประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โปรตีนจากไข่จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งส่งผลให้ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้นเป็นสองเท่าเลยค่ะ ห้า แอปเปิลกับเนยถั่วค่ะ เมนูนี้ทำง่ายและอร่อยมาก ได้ทั้งไฟเบอร์และโปรตีน เหมาะสำหรับทานรองท้องก่อนออกกำลังกายสัก สามสิบ นาทีค่ะ และ หก เอนเนอร์จี้ บาร์ ค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาเตรียมอาหาร นี่คือตัวเลือกที่ดีเยี่ยม แต่ต้องอ่านฉลากให้ดี เลือกแบบที่มีน้ำตาลน้อยๆนะคะ ลองเลือกเมนูที่ชอบไปทานกันดูนะคะ รับรองว่าการออกกำลังกายของคุณ จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ